สำหรับเจ้า Microsoft Excel นะครับ ก็มีมาหลายเวอร์ชันแล้วนะครับสำหรับเวอร์ชันของใครที่ยังไม่ได้เป็นเหมือนหน้าตาในรูปนะครับ อาจจะเป็นในช่วงเวอร์ชันที่เก่ามากเลยนะครับ เวอร์ชัน Microsoft Excel เก้าสิบเจ็ด นะครับ เป็นเวอร์ชันที่นานมากครับ อันนี้ถ้าเกิดใครไม่ทันก็อาจจะไม่มีโอกาสได้ใช้นะครับ
สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่กับที่ช่อง KaMP Share Hub ก็ช่องนี้เราก็จะเน้นการแชร์ประสบการณ์ การใช้โปรแกรมต่างๆนะครับแบบบ้านๆเลยนะครับ ให้สามารถใช้โปรแกรมได้นะครับ โดยสำหรับในวันนี้นะครับ เราก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับตัวโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ เป็นโปรแกรมที่หลายๆ คนอาจจะยังไม่เคยใช้ หรือว่าใครที่เคยใช้แล้วก็เข้ามาดูกันก่อนได้นะครับสำหรับวิธีการใช้งานการเข้าโปรแกรมนะครับ ก็ไปที่ Start นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ Microsoft Excel นะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นข้อมูลนะครับ ในส่วนแรกก็คือ New Blank Workbook นะครับ ก็คือในส่วนของการสร้างชีตข้อมูลเปล่าขึ้นมานะครับ ไม่ได้มีข้อมูลใดๆนะครับ หรือว่าถ้าเราเคยเปิดไฟล์ไปแล้วนะครับ ก็สามารถคลิกที่ไฟล์ที่เราเคยเปิดนะครับ ตรง Recent ได้เลยนะครับ อันนี้จะขอเป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับตัว Microsoft Excel กันก่อนนะครับ ว่าหน้าตาของโปรแกรมนะครับ มันมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ จะได้ใช้งานกันได้นะครับสำหรับเจ้า Microsoft Excel นะครับ ก็มีมาหลายเวอร์ชันแล้วนะครับสำหรับเวอร์ชันของใครที่ยังไม่ได้เป็นเหมือนหน้าตาในรูปนะครับ อาจจะเป็นในช่วงเวอร์ชันที่เก่ามากเลยนะครับ ซึ่งคิดว่าไม่น่าจะมีใครใช้แล้วนะครับในปัจจุบันนะครับเวอร์ชัน Microsoft Excel เก้าสิบเจ็ด นะครับ เป็นเวอร์ชันที่นานมากนะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครไม่ทันก็อาจจะไม่มีโอกาสได้ใช้นะครับ ในเวอร์ชันถัดมาก็จะเป็นการปรับปรุงที่ดีขึ้นนะครับ ใช้งานได้ง่ายขึ้น หน้าตาสวยมากขึ้นนะครับ ในเวอร์ชัน สองพันสาม นะครับ ก็จะมีหน้าตาลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วถัดมาในเวอร์ชันปัจจุบันนะครับที่ใช้กันอยู่นะครับ จะเป็นในเวอร์ชันของ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า นะครับ ถ้าใครซื้อมาใช้ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเครื่องมือกันเลยดีกว่าครับว่า ในตัว Microsoft Excel นะครับเขามีอะไรบ้างนะครับ ในแถบแรกเลยนะครับ ที่จะไม่เรียนรู้ไม่ได้ก็คือในส่วนของตัวเมนูนะครับ เมนู โดยเมื่อเราเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ เราจะมาอยู่ที่หน้า Home นะครับ เมนู Home ตรงนี้นะครับ เป็นเมนูที่เราใช้กันประจำนะครับ ใช้กันบ่อยมากที่สุด จะอยู่ในตรงนี้นะครับทำให้เราสะดวกในการใช้งานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในการ Copy Cut วาง การจัดการเกี่ยวกับตัว Format ฟอนต์ต่างๆ ขนาดตัวอักษรสีนะครับ หรือว่าจะเป็นการจัดในส่วนของคอลัมน์นะครับ ให้อยู่ตรงกลางชิดซ้ายชิดขวา หรือจะเป็นในส่วนของเกี่ยวกับ format ของตัวเลขนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนนี้หมดเลยนะครับ ถัดมานะครับ ในส่วนที่เราจะต้องเรียนรู้กันถัดไป ก็จะเป็นส่วนของการบันทึกข้อมูลตรงนี้นะครับ การคีย์ข้อมูลลงไป ก็ในส่วนนี้นะครับเริ่มจาก A B C D E นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของคอลัมน์นะครับ คอลัมน์ตรงนี้นะครับ เราสามารถคลิก ก็จะเป็นการเลือกคอลัมน์นั้นๆนะครับ คลิกแบบนี้ที่เป็นลูกศร แต่ถ้าเราต้องการขยายหรือลดปรับขนาดเราเอาเมาส์มาชี้ตรงส่วนที่เป็น ระหว่างคอลัมน์นี้ครับ ก็จะเห็นเป็นเครื่องหมายแบบนี้นะครับ เป็นสำหรับการปรับขนาดของ คอลัมน์นะครับนั้นๆ ถัดมาที่เราเห็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้นะครับ เราเรียกว่า row หรือแถวนะครับ แถวที่หนึ่ง แถวที่สองนะครับ โดยเวลาที่เราคลิก ที่ช่องนี้ครับ คลิกที่คอลัมน์ C แถวที่สี่นะครับ ก็จะเห็นเป็นว่า ซี สี่ นะครับ ตรงนี้คือ name box ก็คือบล็อกนี้มีมีชื่อว่า ซี สี่ นะครับ เรามาตรงนี้ครับ ก็คือชื่อของมันก็คือ อี สิบ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นชื่อของ แต่ละบล็อกแต่ละบล็อกนะครับ ถัดมาอีกส่วนถัดมาก็คือที่เราเห็นอยู่ด้านล่างนะครับ ก็คือชีตนะครับ อันนี้คือชีตงาน ที่เราสามารถ สร้างเพิ่มได้นะครับโดยกดปุ่มบวกนะครับ ก็คือเป็นชีตงานต่างๆ ที่จะเป็นข้อมูลแยกจากกันนะครับ อย่างสมมติเราอยู่ในชีตที่สองนะครับ ก็จะเป็นการทำงานของชีตที่สอง ข้อมูลที่อยู่ในชีตที่หนึ่งนะครับ ก็จะไม่มายุ่งกับชีตที่สองนะครับ ก็คือจะเป็นการแยกสัดส่วน โดยเราสามารถตั้งชื่อชีตได้นะครับ โดยการดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ ผมจะขอยกตัวอย่างเป็นชื่อนี้แล้วกันนะครับ KaMP Share Hub เราก็กด enter ครับ เราก็จะได้ชื่อชีตมาแล้วนะครับ ง่ายนะครับ ง่ายมาก ถ้าเราต้องการสร้างชีตเพิ่มก็กดบวกไปได้เลยครับ ก็จะได้ชีตใหม่ขึ้นมานะครับ หรือเราต้องการลบนะครับ ก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ delete ออกไปนะครับ ชีตก็จะหายไป ง่ายๆเลยอย่างนี้เลยนะครับ ถัดมาเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเมนูอื่นๆ เบื้องต้นกันไปก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะไปรู้ลึกนะครับ ก็ถัดมาจะเป็นในส่วนของ insert นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการใส่ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ อย่างเช่น pivot table รูปภาพ หรือว่าเป็นกราฟนะครับหรือจะเป็นแท็กข้อความอะไรนะ หรือ symbol ต่างๆ เราสามารถเวลาที่เราจะเพิ่มข้อมูลหรือเพิ่มอะไรพวกนี้ เราสามารถมาที่แท็ก insert ได้เลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น page layout page layout จะเป็นเกี่ยวกับหน้ากระดาษที่เราจะปริ้นนะครับ ก็จะมาตั้งค่าหน้ากระดาษตรงนี้นะครับ อย่างเช่นเราต้องการปริ้นแนวตั้งก็เลือกเป็น แนวตั้งครับ เราต้องการจะปริ้นเป็นแนวนอน เราก็เลือกเป็นแนวนอน เวลาที่เราปริ้นออกมากระดาษก็จะออกมาเป็นตามที่เราตั้งไว้นะครับ ไซส์กระดาษตรงนี้ครับ โดยปกติแล้วก็ ตัว Excel ก็จะตั้งไว้เป็น default ที่ตัว letter นะครับ โดยปกติเราจะเลือกเป็น เอ สี่ นะ เพราะกระดาษที่เราปริ้นเป็น เอ สี่ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีกระดาษที่ใหญ่กว่านั้น เอ สาม ก็เลือกเป็น เอ สาม นะครับ เราต้องมาดูกระดาษที่เราจะปริ้นนะครับ ว่าเป็นกระดาษไซส์ไหนนะครับ เพื่อที่เวลาเราปริ้นออกไปเนี่ยมันจะได้ถูกต้องนะครับ ถัดมาในส่วนของ Formula ในส่วนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับคำสั่งต่างๆนะครับ ที่เราจะต้องใช้นะครับ ใน ถ้าเราต้องการใช้ข้อมูลที่เยอะขึ้นนะครับ อาจจะต้องมาดูคำสั่งนี้เพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าจะแยกเป็นหมวดหมู่ไว้นะครับคำสั่งต่างๆ ที่เกี่ยวกับการใช้งานใน Excel นะครับ ถัดมาในส่วนของ Data ก็จะเป็นเกี่ยวกับการจัดการข้อมูลนะครับ ในอนาคตถ้าเราจัดทำข้อมูลเป็น Database ขึ้นมานะครับ เราก็มาจัดการในส่วนนี้ได้นะครับ ถัดมาในส่วนของการรีวิว การรีวิวก็จะอาจจะเกี่ยวกับการใส่คอมเมนต์เพิ่มเติม เป็นโน้ตเล็กๆ ในช่องต่างๆ ที่เราต้องการเพิ่มข้อมูลเอาไว้นะครับหรือจะเป็นในส่วนของการ protect sheet นะครับ ไฟล์นี้เราแบบต้องไม่ต้องการให้ใครมาแก้ไขไฟล์ของเราเลย เราก็มา protect ตรงนี้ได้นะครับ ในส่วนของ view นะครับ ก็จะเป็นมุมมองในการดูเอกสารตรงนี้นะครับ ว่าเราจะใช้มุมมองแบบไหนนะครับ อย่างสมมติว่าถ้าเราอยากรู้ว่าเอ้ยไฟล์งานที่เราทำเนี่ยเวลาปริ้นออกมามันจะเป็นหน้าตาประมาณไหน เราก็มากด page layout ตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะเป็นในลักษณะของหน้ากระดาษที่เราจะปริ้นออกไปนะครับ ในส่วนนี้เลยนะ หรือว่าจะใส่จะดูไม้บรรทัดไหมไม่ดูตรงนี้ก็ปรับได้หมดเลยนะครับ หรือจะทำเป็น feed คอลัมน์บางช่องอะไรนะครับ ก็มาตั้งนี้ครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันอีกทีนะครับ ถัดมาก็จะเป็น Automate นะครับ เป็นคำสั่งที่เราใช้บ่อยๆนะครับ มาเป็นการทำงานแบบ auto นะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งคีย์อะไรพวกนี้เราจะสามารถใช้ Automate ได้นะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นส่วนของ Help นะครับ ช่วยเหลือ ส่วนช่วยเหลือของ Microsoft นะครับ ตรงนี้เราเข้ามาดูได้นะครับ เกี่ยวกับคำสั่งต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ เราเข้ามาดูในนี้ได้เลยนะครับ เขามีศูนย์ช่วยเหลือนะครับ ที่เป็น Community ก็มีนะครับ เราสามารถเข้าไปดูตรงนั้นได้เลยนะครับ ถัดมาที่อีกสองเมนูที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับ ในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ลง Acrobat ไว้ก็อาจจะไม่มีนะครับ แต่อันนี้ก็คือเราลงไว้แล้วก็มันก็จะลิงก์มาให้ในส่วนนี้ทำให้เราสามารถจัดการเกี่ยวกับพวกไฟล์ พี ดี เอฟ ได้ง่ายขึ้นและก็สะดวกขึ้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับมุมมอง การปรับมุมมองนะครับ สามารถปรับที่เมนูด้านบนหรือจะมาปรับที่ด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะสะดวกสำหรับการพิมพ์ข้อมูลนะครับ เดี๋ยวผมขอยกเป็นตัวอย่างคร่าวๆง่ายๆแล้วกันนะครับ สมมติว่าเราจะต้องการทำเป็น Data ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าของเรานะครับ อ่าสินค้าของเราก็มีอะไรบ้างลำดับนะครับ รายการนี้อาจจะไม่ได้มีรหัสสินค้าอะไรนะครับ สินค้าเราไม่ได้เยอะ เราก็อาจจะไม่ได้ทำรหัสสินค้าอะไรขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสินค้าเรามีเยอะๆหลายรายการเนี่ยแนะนำให้ทำเป็นรหัสสินค้าจะควบคุมง่ายนะครับ อันนี้เราทำให้ดูเป็นเบื้องต้นแล้วกันนะครับ ราคาถัดมาก็จะเป็นอะไรดีจำนวน มูลค่า รูปภาพ ประกอบ จะสังเกตเห็นว่าเนี่ยมันมีข้อความที่เกินช่องมา เราสามารถจัดการมันยังไงล่ะ ก็ ผมก็โดยปกติก็จะใช้การคุม แบบนี้แล้วก็ เลือกปักมันก็จะเป็นออโต้ให้เห็นไหมครับ มันก็จะสะดวกรวดเร็วในการทำงานนะครับ ใช้ทั้งได้ใช้ได้ทั้งแนวตั้งและก็แนวนอนนะครับ ทั้งคอลัมน์แล้วก็โรนะครับทำได้เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มหนึ่ง ง่ายๆนะกันนะครับ ในการเป็นดินสอ ปากกา ไม้บรรทัด นะครับ ราคาเท่าไหร่ดี สิบ บาท เท่ากันหมดเลย จำนวน อืม ดินสอสัก หนึ่งพัน ปากกา สองพัน ไม้บรรทัด ห้าร้อย ช่องมูลค่าปกติ ถ้าเป็นการทำใน Word อะไรเงี้ย หรือว่าการทำในกระดาษปกติเราก็ต้องมานั่งกดเครื่องคิดเลขนะครับ แต่สำหรับในตัว Microsoft Excel นะครับ เขาเป็นสูตรคำนวณให้เรา เราสามารถใช้สูตรคำนวณผ่าน Microsoft Excel ได้เลยนะครับ โดยวิธีง่ายก็คือพิมพ์เท่ากับนะครับ แล้วก็เลือก ช่องที่เราต้องการ คำนวณนะครับ โดยในที่นี้เราก็จะเลือกช่องราคานะครับ คูณ กับช่องจำนวนครับ เพื่อที่เราจะได้มูลค่านะครับ อ่า เราก็จะได้มูลค่ามาอย่างนี้นะครับ เราก็ copy แล้วก็วาง ปึ๊บ จะสังเพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่า ในส่วนของ ตัวเลขเนี่ย ถ้าเกิดมันเยอะๆเนี่ย โอ้โห มานั่งนับศูนย์ นั่งเพ่งกัน โอ้โห กว่าจะเสร็จ กว่าจะดูเนี่ย ก็ยากเหมือนกัน ในตัว Excel นะครับ เขาก็จะมี การจัดการเกี่ยวกับ format ของตัวเลขนะครับ เราก็มากดตรงนี้ครับ ที่ที่เราจะใช้กันบ่อยๆ กดตรงนี้ได้เลย หรือจะเลือกตรงนี้ก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดที่เราใช้บ่อยๆ ก็กดสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ เพิ่ม ลดทศนิยมตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ แล้วแต่เรา อันนี้มันคือเป็น ในส่วนที่เราใช้บ่อยอยู่แล้วจริงๆนะครับ ตามที่บอก มันก็จะอยู่ในส่วนนี้ได้เลยนะครับ ถัดมาในส่วนของรูปภาพ เอ๊ะ เราจะไปเอารูปภาพไหนมาใส่นะครับ ก็มาที่ insert นะครับ insert อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ เบื้องต้น ก็มาที่ picture นะครับ รูปที่เราต้องการใส่ ปึ๊บ เราก็ไปเลือกรูปภาพนะครับ โดยรูปภาพของเราอยู่ที่ไหนที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ภาพประกอบครับ อาการแรกคือดินสอนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเวลาเรา insert มาภาพมันโอ้โหเล็กนี้มันจะมองเห็นไหมเนี่ยมันเล็กเกิน เวลาเราขยายอย่างนี้ปุ๊บอ่ามันก็จะขยายตาม ภาพที่เราภาพมันก็จะขยายตาม อ่าช่องที่เราขยายนะครับหรือ เราเราไม่อยากขยายให้มันใหญ่ขนาดนั้นเพราะว่าเราแบบทำเป็น Database ก็ สามารถมาคลิกตรงนี้ได้เหมือนกันครับ พอคลิกไปที่ช่องนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นอย่างนี้เราสามารถคลิกไปปุ๊บ เพื่อดูภาพขยายของ รูปได้นะครับ อันนี้ก็สะดวกอีก เป็นวิธีที่สะดวกนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยจะยังไม่สามารถทำได้นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ มาเดี๋ยวขอ insert ภาพให้ครบนะครับ ปากกา มา ไม้บรรทัด โอเค ตอนนี้เราก็เพิ่มเสร็จเรียบร้อย เราอยากให้ช่องเท่าๆกันก็คุมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ปรับ มันก็จะได้ช่องที่เท่ากัน มีขนาดเท่ากันนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยครับ การทำงานกับ Excel เป็นอะไรที่ง่ายนะครับ ในการขยับ ทีนี้เราอยากจะ เอ้ย มันไม่สวยเลย เราจะอยากปรับ หัวเนี่ย ให้มันอยู่ตรงกลาง ทำยังไง ก็มาตรงนี้เลยครับ จัดกลาง กึ่งกลาง อันนี้ชิดซ้าย กึ่งกลาง แล้วก็ขวานะครับ เราไม่ชอบฟอนต์นี้เลยอ่ะ เราอยากเปลี่ยนฟอนต์ เราก็คุมในส่วนที่เราต้องการเปลี่ยนฟอนต์นะครับ ไปใช้ฟอนต์อะไรดีนะ อังสนาแล้วกัน โอ้ ตัวมันเล็กอ่ะ อยากได้ตัวใหญ่กว่านี้ได้ไหมเนี่ย เราก็มา พิมพ์ขนาดนะครับ ตรงนี้ได้เลย ตัวอักษรก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ อย่างนี้ก็ได้ครับ ตรงหัวเราอยากได้มันตัวนั้นหนาเราก็มาตรงนี้ครับ กดตัวนี้เลย B ปึ๊บ ก็จะได้ตัวหนาขึ้นมาแล้ว หรือจะเป็นตัวเอียงก็ได้เหมือนกันแล้วครับ หรือว่ามีขีดเส้นใต้ก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่นะ ความต้องการนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเราคีย์เสร็จแล้วเนี่ย อย่าเข้าใจผิดนะครับ ว่าเวลาที่เราปริ้นออกไปมันจะเป็นตารางแบบนี้นะครับ เวลาที่เราปริ้นออกไปเนี่ย จะเป็นแบบนี้เลยครับ โล่งๆ ไม่มีตารางอะไรเลย มันก็จะทำให้ดูไม่สวยงามนะครับ วิธีการจะใส่ตารางให้มันนะครับ ก็ คลิกคุมข้อมูลตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตาราง แบบนี้ครับ ก็จะได้ตาราง หรือเราสามารถใส่ format ตรงนี้ก็ได้ครับ เลือก format ที่เราต้องการ กดโอเค ฟึบ เห็นไหมครับ Data ก็จะเป็นข้อมูลแบบนี้เลย จะสังเกตเห็นว่า เอ้ย มันมี ตัว ออตัวคล้ายๆ combo box อะไรตรงนี้ออกมา ตรงนี้นะครับ เราสามารถเอาออกได้ครับ ถ้าเราไม่ต้องการนะครับ แต่เวลาเราปริ้นไปมันก็ไม่เห็นนะครับ นี่ครับ จะไม่เห็น แต่มันเป็นฟิลเตอร์ครับ ให้เราจัดการเลือกรายการ ที่จะแสดงตรงนี้ได้ครับ อันนี้เป็นการใส่ฟิลเตอร์ ถ้าเราต้องการออก ก็มาที่ Data แล้วก็กดฟิลเตอร์ออกตรงนี้ ฟิลเตอร์ก็จะหายไป ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เพียงเท่านี้ก็ตารางของเราก็จะสวยงามมากขึ้นนะครับ โดยที่เราแบบไม่ต้องมานั่งจัดใส่สีทีละสี ถ้าเกิดมีแบบ สามสี่ร้อยบรรทัด มานั่งใส่ ทีละสีก็จะยาก แต่ถ้าเกิดจัดการด้วย format ตรงนี้ก็จะง่ายครับ เปลี่ยน ใหม่ก็ได้ครับ อันนี้ ถัดมานะครับในส่วนของ เราอยากเอาข้อมูลตรงนี้ไปทำเป็นกราฟทำยังไง ก็ไปที่ insert แล้วก็มาที่กราฟในวันนี้ขอเสนอเป็นกราฟแท่งนะครับ มันก็จะเห็นกราฟกันวันนี้ จะเห็นว่ากราฟจะมีหลายแท่ง นะครับ เอ๊ะทำไมกราฟมันถึงมีหลายแท่ง เพราะว่ามันมีในส่วนของช่องที่เป็นตัวเลขเนี่ย มันก็จะเอามาคำนวณหมด ราคาจำนวนมูลค่า มันก็จะมองว่า เอ้ย อันเนี้ย เราเอากำลังทำ กราฟ เปรียบเทียบ นะครับ มันก็เลยเอามาเปรียบเทียบให้เราเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการเราก็แก้ไขได้นะครับ เกี่ยวกับ source data ตรงนี้ครับ เลือก select data ข้อมูลที่ต้องการปรับเปลี่ยน เอาราคาออก เอาแค่มูลค่าเดียว เราอยากเห็นแค่มูลค่า อ่ะ แค่นี้ครับ มันก็จะโชว์แค่ มูลค่าเท่านั้นนะครับ ก็จัดการได้ง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่าๆ การจัดการในส่วนนี้ก็อาจจะยากนิดนึง แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วเนี่ย การจัดการค่อนข้างง่ายนะครับ เกี่ยวกับกราฟ ในส่วนของกราฟเนี่ยปรับตัวอักษรขนาดอักษรได้เหมือนกันเลยนะครับ จะเป็นใน format ตรงนี้ก็มีดีไซน์มาให้เบื้องต้นแล้วสามารถเปลี่ยนได้ตามดีไซน์เลยนะครับ เลือกดีไซน์ได้ตรงนี้นะครับ หรือจะเป็น manual ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ก็ format ตรงนี้นะครับ ปรับเพิ่มลูกเล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไป เรียนรู้กันใน คลิปถัดไปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เอาเป็นแค่เบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับการทำงานว่ามันทำงานได้ประมาณไหนนะครับ Excel สำหรับวันนี้นะครับ ทางทีม KaMP Share Hub ก็ขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับการใช้งาน Excel เบื้องต้นประมาณนี้นะครับ เป็นเบื้องต้นชาวบ้านชาวบ้านเลยนะครับ ไม่ได้มีแบบวิชาการอะไรมากมายนะครับ แต่รับรองว่าเพื่อนๆสามารถใช้ Excel ได้แน่นอนครับ รับรองการันตีเป็นแน่นอนครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย